I think the silence speaks volumes. Now we march to our own drums. They're always singing what they wanna be sung. Hate's become the new anthem. How could you?
สองร้อยใช่เหรอวะ ของใหม่ของใหม่ มันจะได้สักเท่าไหร่วะเนี่ย
ผมว่าโอเว่นกับ เดบัวดีที่สุด
ได้บัวพี่มีแล้ว
สี่ร้อยกว่าเอ็ม
นี่ว่ะ เดี๋ยวเราไปจัดนี่ด้วยด้วยว่ะ ไอ้แพ็กเกจ ไอ้แพ็กเกจหนึ่งร้อย
ไอ้ตรงไอ้ตรงกลางอะอะไรไม่รู้ชื่อมันนะ
ลิสแมนน่ะเหรอ
ใช่ที่กากสุดสองร้อยเอ็มเอง
โคตรกากโอ้ตอนนี้แล้วดูราคาดิ มันมันมีขายมั่ง
มีโอเว่นเดบัว
แล้วดูเลยเดี๋ยวเขาดู โอเว่น เดบัวปะ แล้วก็ลิส
ใช่
ตอนนี้ รีเจน โอเว่นเดบัว แล้วก็ลิสแมน โอเว่นโอเว่นเหลือสี่ร้อยโอ้โหคนขายห้าสิบห้าใบเกมจะเจ๊งแล้วมั้งเนี่ย เดบัวเจ็ดสิบห้าใบอ่ะสี่ร้อยกว่าล้าน ลิสแมนสองร้อยเหรอวะ
ดู
ไปว่ะเปิดดีกว่า เปิดนี่ก่อน สิบห้าล้าน เฮ้ย top ห้าสิบ World Best World Legend อีกสิบห้าล้าน แอล พี สองร้อยไปดิ สิบห้าล้านกูรวยพอดีอ่ะไอ้สัตว์ แอล พี สองร้อย แอล พี สองร้อย top ห้าสิบมาอีกแล้ว
พี่ซื้อกล่องห้าพันใช่ไหม
อะไรนะครับ
พี่พี่ซื้อกล่องห้าพันใช่ปะ
พี่ซื้อกล่องร้อย กล่องร้อยอ่ะ ร้อยหนึ่งอ่ะร้อยหนึ่งมันได้ มันได้เท่าไหร่มันได้สี่กล่องอ่ะ ตอนเนี้ย คุ้มอยู่เนี่ย ได้ตัง หกสิบล้าน แล้วก็นี่ อันนี้ที่หลังเลย top สองร้อยก่อนเลย แล้วมันแยกกันทำไมวะ top สองร้อย คัดนักเตะ top สองร้อยมันแยกกันทำไมวะ สงสัยเกมจะปิดแล้วไอ้เหี้ย อุ้ย โดห้าร้อยล้านเลยเหรอ
แล้วก็ปีไหน
แอล พี อ่ะ แพงจังอะ โดมาตัวหนึ่งก็คุ้มแล้วเนี่ย ปั๊บ สมอลลิงสิบเก้าล้าน แอลลี่ยัง โอ้แมนยูมารู้ว่ากูเด็กแมนยูไง มาอะไรเนี่ยมาทิก ทับสองร้อยตัว ไม่ใช้สูตรแล้วไม่ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเป็กจีจีวุนจีฮุน มาวูบ้า ท็อปร้อยไป ท็อปร้อยต้องใช้สูตรนะ ออกยี่สิบตัว โกดินห้าสิบห้าล้าน <coughs> วาวคอร์ดไอ้เหี้ย อุ้ย ท็อปห้าสิบไปก่อน โบเบสมาอือหือคิสลิง อือหือแรมซี่ เฮ้ยเทนแพ็คนี้คุ้มนะเนี่ยเทน
ได้เหรอพี่
แพ็คละร้อยอะได้นะ คอต้าไอ้เหี้ย เลวันดอฟสกี้ โบเบสมา คอต้าสองตัว แหมมา ตำนาน โอเว่นมา เดบัวก็ได้ นี่ไงไอเทน วิทมาเน่นไง ไอ้ซาน
เอาไปแลกเปลี่ยนดีกว่า
เฮ้ยเอ้ยผมคิดดีว่ะ เออดูก่อนดีกว่าคุ้มเปล่า แพ็คนี้ อันนี้ของฟรี ก็เกือบ เกือบร้อยล้านอะ สามร้อยไม่ก็ไม่คุ้มอะเนาะ แต่ดีมันได้ตำนานฟรีไง กากดีนักไอเทน สี่ร้อยสี่สิบสองล้านไป เบอร์เบสใบเดียว
บวกห้านะ
อีเนต้าบวกสองสี่ร้อยห้าสิบห้าล้าน คุ้มไปดิ คุ้มมาสิบกว่าล้านเองอะ
ไม่ได้จริง
โอเค